คลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดยายดวงกันนะคะ นี่ให้เลือกระหว่างกล่องนั้นกับกล่องนี้ ว่ายายดวงจะเลือกกล่องไหนไปไปดูกันเลยอ่ะถือไปปะ พัดมานี่เร็ว มาแม่อุ้มเร็ว ให้เลือก
เลือกเลือก
ยายวันเกิดให้เลือกว่าจะเอากล่องไหน
เอากล้องเดียว
เลือกได้อันไหนก็อันนั้น
เดี๋ยวเอากล้องไหนกล้องหนึ่ง อ่ะฟงฟงฟง
ได้แล้ว
สมสม
เอาอันใดเอากล้องเดียวเอาอันเดียว
เอา ไหนดีดี
เอาเปิดดู เปิดดูข้างในมีอะไร
เลือกเก่งเลือกถูก เอาของนี้มาเอาบ่
กล้องนี่เปิดบังดู
ของนี้มาเอาบ่
โอ้ยชอบใจชอบใจ
โอ้ย
แกะเบิ่งดูแกะเบิ่งดู
ถ้าลูกไปเก็บมาไง
เซอร์ไพรส์ได้
แกะเบิ่งดูดิ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เอาเขียงอ่ะ
แพทย์ว่าหนาวไหมแพทย์น่ะ
แต้มหยิบเขียงมาให้แม่หน่อยดิเขียง
แพทย์หนาวไหม
ถูกรางวัลที่หนึ่งหนี
โอ้ยแล้วโอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนไอ้นี่เลยซิมอะไรเลย
โอ้โจถึงใจขนาดเลย
ตัวยังไง
ไหนเอิงถูกใจบ่
อย่าอย่าอย่า
ถึงใจ
อ่า
พาลูกไปเก็บมึง
นี่นี่นี่
อันนี้ห้องลูกเขยนี่
อย่าล้มอย่าล้มแต่ว่าลูก
ให้วันเกิด
แม่จะเอาหั่นหอแม่จะทำเซลกิน
เอ็มทุกว่าไงอย่างมาวันเกิดอะ
เดี๋ยวก็ให้ได้นี่ละ
โอ้มันจะขัดลูก
เอารู้สึกว่าอะไร
บอกเอาลูก
ถูกใจย้ายไหน
ข้างในแม่จะทำแจวกินแม่จะทำ
ถูกใจบ่
มันใจหน้าจอมันสวย
กิน เออ
มากหน้าจอมัน
เบอร์อยู่ไทย
จะว่า